รายงานการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา ครั้งที่ หนึ่ง นายยุทธพล มหามาตร รหัสนักศึกษา หก สาม ศูนย์ สี่ สอง หก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด รุ่น ยี่สิบแปด หมู่ สอง หลักสูตรครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติส่วนตัว ชื่อนายยุทธพล มหามาตร เกิดวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย สถานที่ทำงานโรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ นักศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางการบริหารการศึกษา สถานศึกษาโรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ หน่วยงานการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต สอง สถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ ที่ตั้ง สองหนึ่งสี่ หมู่ เก้า ตำบลนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม สี่สี่หนึ่งแปดศูนย์ ผู้บริหารสถานศึกษา ดอกเตอร์ไพฑูรย์ พรหมากุล ระยะเวลาการฝึกวันที่ สี่ถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม แปดสิบ ชั่วโมง พี่เลี้ยง ดอกเตอร์ไพฑูรย์ พรหมากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ ประสบการณ์บริหาร ยี่สิบ ปี บริบทสถานศึกษา โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เนื้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ สามงาน เจ็ดสิบ ตารางวา วันก่อตั้งโรงเรียน สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จำนวนผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา แปดสิบสอง คน จำนวนนักเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ผลการประเมินคุณภาพภายนอกผ่านการรับรองคุณภาพ สมส รอบ สาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โครงสร้างการบริหาร โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน ประกอบไปด้วย หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารทั่วไป สถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หน่วยงานทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต สอง ที่ตั้ง สี่หนึ่งเจ็ด หมู่ หนึ่ง ถนนสมารักษ์ ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สี่สี่หนึ่งสองศูนย์ ผู้บริหารเขตการศึกษา นายสุชาติ พุทธลา ผู้บริหารพี่เลี้ยง นายไพฑูรย์ ชาวโพ ระยะเวลาการฝึกวันที่ ห้าถึงสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม แปดสิบ ชั่วโมง ผู้ อาจารย์พี่เลี้ยง นายไพฑูรย์ ชาวโพ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สอง ประสบการณ์การบริหาร สิบเอ็ด ปี บริบทหน่วยงานการศึกษา ที่ตั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สอง ทางตอนใต้จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งอยู่บริเวณตอนกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วิสัยทัศน์สร้างคุณภาพ ทุนมนุษย์สู่มาตรฐานสากลบนวิถีพอเพียง จำนวนสถานศึกษาในสังกัด สองร้อยยี่สิบเอ็ด โรง โครงสร้างการบริหาร ประกอบไปด้วย กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยี กลุ่มกฎหมายและคดี ผลที่ได้จากการฝึกประสบการณ์ การมุ่งผลสัมฤทธิ์คุณภาพงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้มีคุณภาพถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และมีการพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง การบริการที่ดี ความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริการ การพัฒนาตนเอง การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ติดตามองค์ความรู้ และเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงวิชาการและวิชาชีพเพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางาน การทำงานเป็นทีม การให้ความช่วยเหลือ ร่วมมือ สนับสนุน เสริมแรงให้กำลังใจ แก่เพื่อนร่วมงาน การปรับตัวเข้ากับบุคคล หรือแสดงบทบาทผู้นำผู้ตามได้อย่างเหมาะสม การวิเคราะห์และสังเคราะห์ ความสามารถในการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ แล้วแยกประเด็นเป็นส่วนย่อยตามหลักการหรือเกณฑ์ที่กำหนด สามารถรวบรวมสิ่งต่างๆ จัดทำอย่างเป็นระบบเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนางานรวมทั้งสามารถวิเคราะห์องค์กรหรืองานในภาพรวมและดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ การสื่อสารและจูงใจ ความสามารถในการพูด เขียน สื่อสาร โต้ตอบในโอกาสและสถานการณ์ต่างๆ ตลอดจนสามารถชักจูง โน้มน้าวให้ผู้อื่นเห็นด้วยยอมรับคล้อยตามเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายของการสื่อสาร การพัฒนาศักยภาพบุคลากร ความสามารถในการให้คำปรึกษา แนะนำ และช่วยแก้ปัญหาให้แก่เพื่อนร่วมงานและผู้เกี่ยวข้อง มีเพื่อนร่วมงานและผู้เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนาบุคลากร ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง รวมทั้งส่งเสริม สนับสนุนและให้โอกาสผู้ร่วมงานได้พัฒนาในรูปแบบต่างๆ การมีวิสัยทัศน์ ความสามารถในการกำหนดวิสัยทัศน์ทิศทาง หรือแนวทางการพัฒนาองค์กรที่เป็นรูปธรรม เป็นที่ยอมรับและเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ การยอมรับแนวคิดวิธีการใหม่ๆ เพื่อการพัฒนางาน